คุยเล่นอยู่ฝนก็ตก อะไรนะคุณมากกี้บอกว่า เราจะหาชายสีนี่ไงคะชายสี สวัสดีทุกคนสวัสดีจ้า ตอนนี้นะคะทุกคนประมาณบ่าย 4:15นะคะไออยู่ในป่าความลับนะคะพี่ขุนเลิกงานบ่าย 3แล้วก็พาไอขับรถมาที่นี่ ไอจะมาตามหาเห็ดมันปูจ้าแล้วไอก็มาเจอแล้วหนึ่งกลุ่มนะคะอาจจะดูเหมือนแห้งๆเหี่ยวๆแต่ก็มีดอกที่เพิ่งจะได้น้ำแล้วมันสวยๆอะเนาะเดี๋ยวจะพาดูพาเก็บตอนนี้เลย <laughs> โอเคทุกคน ยังรู้สึกว่าความชุ่มในดินเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่าด้วยความที่ มันมีฝนตกลงมาบ้างนะคะ นี่2ดอก เมื่อตะกี้ ไอ แยกกับพี่ขุนตรงที่จอดรถนะคะไอก็เดินขึ้นมา เก็บเห็ดที่มันเหี่ยวๆริมทางค่ะ ได้ 5-6 ดอก มันไม่สวยแล้ววันนี้ไอมีโค้กมาด้วยทุกคนเพราะว่าไอรู้สึกว่า ง่วงนอนอยากกินอะไรซ่าๆอันนี้คือไอเหยียบนะคะเพราะไอไม่เห็นตอนแรก โอเค นี่ โอ้ ความแห้งแล้งนะคะ มันเหี่ยวแบบ น่าสงสาร เราจะไปตัดขาที่บ้านค่ะวันนี้ เดี๋ยวไอ เข้ามาดูตรงนี้ว่ามันคืออะไร โอ้ทุกคนดู เห็ด เขาเรียกอะไรนะ เห็ดขาไก่จ้ะโอ้ยไม่ใช่เห็ดหนังไก่ ดอกเล็กๆ เอ้ยเอาดอกนี้ โอ้ ขายาวอยู่จ้ะทุกคน แต่ดอกนี้ไม่เอา เอาสองดอก ตึง เห็ดเราจะได้ถึงครึ่งตะกร้าไหมเนี่ย อุ้ย นี่คือจุดที่ไอเคยมาเจอ ครั้งแรกๆที่ไอมาป่า มีดอกนึงซ่อน ตอนไอมา กลับมาจากเมืองไทยเนาะ ไอก็มาป่าความลับนี่แหละ ไอก็เดินเข้าตรงนี้ รู้สึกว่าจะเดินเข้าตรงนี้จุดแรกด้วย แล้วก็มาเจอเห็ด รอบนี้มาก็เจออีกขาตันๆ วันนี้ไอหยุดนะคะ วันเดียว ว้าว อุ้ย มีคนโทรหาไอ ทุกคนมาเก็บต่อ ตะกี้หลานโทรมาจ้ะ หลานสาวไอที่อยู่อเมริกาน่ะ เขา ย้ายไปเกาหลี2 ปี สามีเขาได้ เขาเรียกอะไรอะไปทำงานพิเศษอะค่ะ งานตำแหน่งพิเศษที่เกาหลี เกาหลีใต้เนาะ คือสามีหลานนะเป็นทหารอเมริกันนี่แหละทุกคน ทีนี้ย้ายไปเกาหลี2 ปี นางก็เลยเพิ่งจะ เอาแมวอะ <laughs> ไปไว้กับคนเลี้ยงที่เกาหลีนะคะ ไปอยู่เกาหลี2 คืนเสร็จแล้วก็จะกลับมาเยี่ยมครอบครัวที่เมืองไทยก่อน แล้วก็จะกลับไปอยู่เกาหลี2 ปี นางก็เลยโทรมา <laughs> บอกน้าไออยู่ในป่า เดี๋ยวหนูค่อยโทรมาใหม่นะน้าไอเก็บเห็ดอยู่นางก็หัวเราะ <laughs> อุ้ยนี่ไงอีกดอกหนึ่ง ปกติไอก็จะโทรคุยกับหลานเนาะ อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็แชทหาเขาแหละก็รู้อยู่ว่าเขามาเมืองไทย ถามวันนี้ทำอะไรบ้าง วันนี้หนูไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ใบไม้ก็เริ่มเหลืองก็เริ่มร่วง เราก็จะ ยิ่งเดือนกันยา ถ้าเรามาเก็บเห็ดเดือนกันยาเนี่ย เราจะยิ่งสับสนระหว่างเห็ดมันปูกับใบไม้นะคะ ว่ามันจะเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เริ่มสับสนแล้วจ้ะ อุ้ยพี่น้องแมวไอ้เกือบเหยียบ คาแต่ว่าวคาแต่บรรยาย ป๊าด เก็บเห็ดมือเดียว ขาตั้งกล้องมีอยู่จ้ะแต่มันเป็นขาตั้งสำหรับ โทรศัพท์ iPhone นะคะ ตอนนี้ไอ ใช้ GoPro ถ่ายอยู่ GoPro มันก็มีความชื้นนะคะ เพราะฝนเพิ่งจะตกมา2 วัน ที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็อาทิตย์นี้ฝนก็จะตก อีก โอเค ดอก งามเนาะทุกคนมื้อนี้น่ะ ปกติดอกน้อยส่ำนี้ก็บ่อยากเอาแต่ว่า ขาตันจ้ะ มีอีกไหมเอ่ย ทุกคนช่วยมองหาหน่อย มีไหมฮะไม่มีเนาะ โอ้ยทุกคน มันเยอะนะ ค่อยมองไปมันจะ เนี่ย ขา หูย เราจะต้องมองดีๆอะค่ะ เมื่อตะกี้ ว่าจะเดินออกแล้วเชียว ก็เลย <laughs> หยุดจ้องอะทุกคน จ้องแล้วก็แบบนิ่งๆ อ้าวเจออีกดอกหนึ่ง <laughs> เนี่ยนะดูสิทุกคนดู เขาอยู่อย่างนี้ เนี่ยค่ะ ถ้าฝนตกแบบ อาทิตย์ละสัก2 วันนี่นะโห เห็ดพวกนี้จะเยอะมากเลย โอเค ไม่น่าจะมีอีกแล้วมั้ง เห็ดขาดน้ำ แห้งก็ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่เป็นหนอน โอ้ทุกคน ผุหมดเลย <laughs> ว่าไอเดินขึ้นมาข้างบนเนาะมันโล่งๆอ่ะทุกคนเขามาตัดไม้ค่ะตัดต้นสน เนี่ยค่ะ หรือว่ามันหักเองไงไม่รู้นะ แล้วมันเนี่ยอันนี้ก็ถูกตัดไปนี่ก็ตัด ก็เลยแบบโล่งเลยตรงที่ไอเคยเก็บเห็ดเนาะ เห็นตรงนี้นิดๆหน่อยๆฟึบ พยายามมองหาสีเหลืองๆ มันจะมีบ้านคนรวยอะค่ะเขาอยู่ในป่า อยู่ข้างล่างนี่เอง บ้านเขาสวยมากทุกคน หลังเบ้อเร่อเลย ดอกนี้ก็ ความงาม เดี๋ยวนะฮะ อ้าวมาก ไอ้ว่าฝนตกแน่ๆวันนี้ โอ้โห ตรงนี้ มีอยู่ <laughs> มันไกลเนาะ ทุกคนไม่เห็นหรอก แต่เดี๋ยวจะพาเก็บ <laughs> เห็ดมันแห้งจ้ะ แห้ง แต่ว่าพอเก็บได้ เห็ดขาดน้ำ อย่างพวกนี้เราก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวฝนตกมาเขาก็จะโต มาเอาดอกที่มัน อวบนิดนึง ว้าว ขา ถ้าขามันตันๆเงี้ยเราก็ อดใจไม่ไหว ไอ้ตัวเอง ไอ้เห็นไหมทุกคน มันอยู่ในหลุมอะ แล้วก็ มันมีกิ่งไม้กิ่งอะไรคาอยู่อย่างเงี้ยทุกคนไอ้ก็เก็บยากมันหักเลย โอ้ ดอกนี้ ขอโทษนะ หักหมดเลย โอเค เห็นอะไรไหมคะ นี่ สวย เห็ดแห้งตายอ่ะทุกคน เขาขาดน้ำ เอ้า ไอเก็บขึ้นมาทำไมเนี่ย โอ้ไอต้องขอโทษด้วย คือเห็นแต่เหลืองๆไง มาดูตัวนี้ ดอกนี้ โอ้ เหมือนดอกไม้เลย เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดู คือเห็ดมันเหี่ยวตายหมดเลย เพราะเขารอน้ำ สงสาร ปีนี้แห้งแล้งมากๆค่ะ ฝนเพิ่งจะเริ่มมาอาทิตย์นี้ เนาะ มาป่านี้ยังไม่เจอเห็ดผึ้งสักดอกเลยจ้ะ นี่ก็คือเห็ดเรานะคะ ไอเห็นอะไรเหลืองๆ อยู่ทางนี้ โอ้ยทุกคน มันก็ดีต่อใจนะ ดีต่อใจ ของไอกี้ เครื่องบิน นางเบามือมากกลัวหัก ความขา อุ้ย ทุกคน my gosh เหี่ยวแห้ง เอาไหม ได้ขานะ แต่สองดอกนี้ สองดอกนี้ได้ นี่ ดอกนี้ได้ แล้วก็ดอกนี้ ว้าว สุดยอด พวกนี้ เราปล่อยให้เขาไว้อย่างนี้แหละทุกคน จริงๆเอาขาได้นะ ขาสวยแต่ว่า เอาไว้อย่างนี้นะคะ เอาไว้เขาเติบโตแบบว่า ให้เขาแผ่สปอร์ แต่ดอกนี้สิ <laughs> ดอกนี้คือ ก็ควรจะทิ้งไว้นะ แต่นางก็สวยอยู่เนาะ <laughs> โอ๊ย บางดอกเก็บขึ้นมาก็ ใช้ไม่ได้เลย อยู่ยังไงเนี่ย ป่ารกๆจ้ะ ป่าความลับ มันไม่ใช่ความลับอะไรหรอก <laughs> ไอ้ก็ตั้งชื่อเป็นป่าความลับอย่างนั้นแหละ <laughs> คนมาเก็บเต็มเลย <laughs> อันนี้เหี่ยว คนอาศัยอยู่เต็มเลยค่ะแถวนี้ ทุกคนลิงหงอนเบอร์รี่อ่ะ มันเก็บได้แล้วนะพูดถึงอ่ะ จริงๆไอเอาที่ตักแล้วก็เอากระป๋องมา ไอบอกพี่ขุนว่า ถ้าแกอยากจะเดินอ่ะ ให้แก เก็บได้ แต่แกพอมาถึงแกก็บอกว่า ขอไปนั่งชิลๆอยู่ริมตลิ่งได้ไหมอะไรเงี้ย อยู่ริมทะเลสาบเนาะ เดี๋ยวไอเก็บ ไอรูดแบบ เก็บใส่ถุงนะทุกคน เอามือรูดเอาก็ได้เงี้ย เนี่ย เก็บใส่สักกำหนึ่ง แถวป่าบ้านไออ่ะ เจ้าลิงหงอนน่ะไม่ค่อยจะอวบ คือแต่ว่ามันต้องเดินเดินเข้าไปลึกๆหน่อย ก็จะมีลิงหงอนเบอร์รี่ อยู่ด้านใน ลึกๆนะคะ แต่บางทีด้วย ไออะ เวลาไปป่าก็จะมี เวลาค่อนข้างจำกัดนะคะทุกคน อุ้ยอันนี้ขอกินเม็ดนึง ไอ้ก็จะ เน้นไปเก็บเห็ดก่อน ทีนี้เก็บเห็ดเราก็ไม่ต้องเข้าไปลึกไง เพราะเห็ดเนี่ยมันจะเกิดอยู่ทุกที่ ยกเว้นว่า <laughs> วันนั้นไปแล้วแบบคนเก็บเยอะคู่แข่งเยอะอย่างเงี้ยเราก็ต้องเดินเดินไปลึกๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ว้าว โอ้ย รูดเอาอย่างเงี้ย บางคนนี่เขากินสดเลยนะคะ มีประโยชน์มาก แต่ว่ามันจะมี รสชาติแบบ ขมนิดนึง ถ้ากินสดนะ มาเก็บเห็ดต่อจ้ะ ฝนเริ่ม ลงเม็ดนิดนึงละ อันนี้น้อย เล็กๆน้อยๆเราก็ไม่เอา ฝนเริ่มลงแล้วอ่ะทุกคน ตัวนี้ก็เล็กไปหน่อย แล้วเราไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมานะคะวันนี้ เราไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมา โอเค ไม่มี โอเคทุกคน เวิร์กนี้ออกไปก่อน ตอนนี้คือร้อนอ้าวมาก เหงื่อไอออกเต็มเต็มเต็มหน้า แล้วก็รู้สึกเหงื่อมันจะซึมๆด้วย เดี๋ยวไอจะเดินออกไปริมถนนทางนู้นทุกคน ตอนนี้ อีกประมาณ10 นาที5 โมง นะคะ เราอาจจะ ได้แค่นั้นแค่นั้นก็พอกินแล้วแหละทุกคน แต่ตาไอน่ะเหลือบเห็นเห็ด โอ้ยอันนี้มันก็ดอกน้อยจุ๊บจิ๊บจุ๊บเอาแค่นี้พอ หนึ่งดอกก็เอา โอ้ยร้อนอ้าว ให้มันแบบอากาศแบบนี้ถ้าบ้านเราเขาบอกอากาศแบบนี้คือเห็ดมันจะออก ไอ้ก็ว่ามันก็เป็นอากาศที่เห็ดจะออกนั่นแหละ <laughs> แต่ว่ามัน เราไม่ได้อยู่ใกล้ป่าเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจะได้มาป่าเมื่อไหร่ ทุกคนไอเปลี่ยนฝั่งละ เดินฝั่งตรงข้ามจะบอกว่าตอนนี้คือร้อนและอุมากเหงื่อซกเลยทุกคนตัวเหนียวมากแล้วก็ เริ่มมีตัวคล้ายๆตัวเหาค่ะมันไต่ขึ้นผมไอดึงออกตัวหนึ่งนะคะ คันเลยเนี่ยตรงนี้นะคะเป็นเหานะคะไม่ใช่เห็บตอนนี้ก็ ไอดู ที่แขนขามือไอตลอดเลยนะคะว่าเห็บมัน ไต่ไอหรือยังเงี้ยค่ะคอยตรวจสอบตลอดเลย แต่มาเจอเห็ดอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวไอ อาจจะถ่าย ช็อตนี้อีกช็อตเดียวนะคะทุกคนเพราะว่า มัน คือมันต้องดูแลตัวเองด้วยอะค่ะ กลัวบอกมัวแต่ถ่ายคลิปแบบว่าเป็น อยู่ตรงรังของไอ้เห็บ ว้าว สวย ร้อนร้อนร้อน ไอน้ำขึ้นแว่นตาเลยทุกคนร้อนมาก ว้าว ตรงนี้สวยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน ไอเจ้าบลูเบอร์รี่ที่เหลือเนี่ย มีแต่ลูกใหญ่ๆ แล้วตอนนี้สุกงอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบลูเบอร์รี่นะคะ สุกเต็มที่อะค่ะ เนี่ย พี่น้อง เห็ดเผิ่งเฒ่า พุ้นนะ ขึ้นราแสดงว่าเห็ดเผิ่งนี่มันออกอาทิตย์ที่แล้วจ้ะ เพราะว่าไอ้บ่ได้มาป่านี่โดนแล้วจ้ะ 2 อาทิตย์ อันนี้ก็มีฮอยคนเก็บแล้วค่ะ เห็ดเหลืองค่ะนะ อันนี้คือริมทาง ไอ้สิไปทางใดบัดนี้ ทางพุ้นบ่ เดี๋ยวไอ้ไปเบิ่งก่อนนะ โอ้ยทุกคน เหลือเก็บเขาเจ้านี่นะ เขาเจ้า <laughs> เดี๋ยวเด้อ ไอ้ก็มาเล็มได้นี่ อันดอกขี้ฮ้ายขี้ฮ้ายเดี๋ยวเขาบ่เอา <laughs> เอ้ย ดอกขี้เหร่ขี้เหร่เขาเก็บไว้ให้เรา โอเค เอาก็ได้ <laughs> เอาก็ได้ เอาก็ได้ เนี่ยค่ะ อุ้ยเนาะ เหลือไว้ให้เยอะๆหน่อยก็ไม่ได้ อันนี้ก็เอายาก เนี่ยค่ะทุกคนเขาเก็บหมดแล้วเนี่ย รอบต้นไม้ต้นนี้เลยเนี่ย มีแต่รอย <laughs> ในที่สุดก็หาพ้ออีกจุ่มหนึ่งที่เขาเจ้าหลุดลอดสายตาเขาเจ้า <laughs> สนุกดีจ้ะ แบบว่าเฮามาเก็บนำหลังเขานี่มันท้าทาย <laughs> เดี๋ยวนะ ตัวนี้ไอ้สิเอามีดตัดเลย เนี่ยจ้ะแบบนี้ นี่จ้ะ เขาเกิดเป็นจุ้มๆ นี่จ้ะ แวบ คน สายตาไอ้อะเห็นดอกผึ้งหวานเฒ่าเนาะ ไอ้ก็ย่างมา บัดนี้ มีฮอดสีเหลืองมานำ อู้ย สวยที่สุด ว้าว นี่ <laughs> อะไรนะคุณมากกี้บอกว่า เราจะหาชายสี่นี่ไงคะชายสี่เจอแล้วจะแต่ว่าคนที่สี่ขาหักไปนิดนึงเนาะ ชายสี่พิการเนี่ยค่ะทุกคน <laughs> เย้ไอหาชายสี่เจอแล้วสี่ชาย นี่ไงเห็ดไอ คือตอนแรกสายตาไออ่ะมันมองมาที่นี่ เห็ดผึ้งหวานแต่ว่ามันเหี่ยวแล้วทุกคน นั่นนะคะสองดอกนั่นอีก <laughs> คนมาดูนี่ ในขณะที่ไอไม่อยากถ่ายคลิปแล้ว พี่ขุนโทรมาบอกฉันจะลงเล่นน้ำนะ ไปเจอกันที่ท่าน้ำ ไอเขาบอกโอเคโอเค นี่ สองดอก finale หรือเปล่า ทุกคนจ๋า ท้องฟ้ามืดครึ้มฝนกำลังจะตก แอบถ่ายพี่ขุนเล่นน้ำอยู่ตรงนู้น <laughs> ทุกคนมันไกลมากนะคะ ประมาณ 30 เมตรได้มั้ง ทุกคนเห็นไหม finale ของเรามาละ มัวแต่ คุยเล่นอยู่ฝนก็ตก เดี๋ยว finale แล้วเราก็ กลับบ้านกันเลยทุกคนพี่ขุนเล่นน้ำเสร็จแล้ว ฝนก็ตกมาพอดี ช่วย เดี๋ยวนะ ต้องหาดูดีๆแถวนี้ เพราะมันเป็น finale ของเรา เราจะมุดเข้ามา ดึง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 โอ้โหทุกคน ฝนก็ตกแรงขึ้น โอ้ย <laughs> พี่น้องแมว GoPro มันก็กันฝนอยู่นะ แต่ก็ไม่อยากให้มันเปียก <laughs> ที่สำคัญคือเห็ดมันจะเปียกอะ่ะ ทุกคนแค่นี้ก่อนเนาะ ทุกคน เห็ดเฮาจ้ะ ได้เต็มถาดอยู่แต่กับ บ่ค่อยแบบแน่นปานใดจ้ะ ประมาณแบบ พอดีพอดี <laughs> ไม่ได้พูนถาดเนาะ เห็ดมันค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ ไอก็เดี๋ยวจะตัดขา ไอจะตัด ตัดไอ้นี่ค่ะ เขาเรียกอะไร ตัดตีนเห็ดบ่ ไอก็จะจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันใกล้จะทุ่มหนึ่งละ ขับรถออกจากป่ายังไม่ถึง6 โมงเย็นเลยค่ะ แต่มันใช้เวลาขับรถนานนิดนึง เพราะว่าฝนมันก็ตกถนนมันก็จะลื่นอย่างเงี้ยทุกคน นะคะ เดี๋ยวไอต้องไปหาถาดมาใส่นะคะ ตัวนี้ lingonberry ได้แค่นี้ค่ะ ไอ้ <laughs> ร่วงไปร่วงไป